นี่คือสภาพคนที่
เดินไปรถอะไร
ตกรถนะคะ
เป็นการเริ่มทริปที่ดีมากเลยค่ะทุกคน
อุ๊ย คือรถไฟไม่ทัน พอมามาอีกสถานีหนึ่ง
ไม่มีตั๋ว
มีแต่ตัวยืน กูชอบว่ะ มึงว่าทริปนี้จะจบสวยไหมนะกูจะทำ vlog ทั้งทริปเลย เฮ้ยถ่ายแนวถ่ายแนวนี้ดีกว่า อะค่ะทุกคนตอนแรกก็จะขึ้นที่กรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ ตกรถไม่ทันรอบสองทุ่มสี่สิบห้าอ่ะก็นั่งแท็กซี่ อันนี้นั่งสายสีแดงมาที่สถานีรังสิต สรุป พี่เอ่อคนจำหน่ายตั๋วบอกว่าที่นั่งหมดเหลือแต่ตั๋วยืน ไปยังไงดี จะไปยังไง จะสำเร็จไหมทริปเนี้ย สัมภาระในการออกทริปครั้งนี้ นี่กระเป๋าขาด โอ้โห ยังไม่ไปไหนเลย สภาพ แล้วก็มีนี่ มีผ้าห่มกระเป๋าผ้าห่มแบบผืนหนึ่ง จะรอดไหมทริปเนี้ย จะ work ไหม
แม่เต้
ไปยังไงล่ะเนี่ย
หาก่อน
ตอนนี้ก็
ต้องมีสักค่ะ
เมื่อกี้โทรไปหารถตู้นะคะ ว่ามีที่นั่งให้เราสองคนไหม จะไปวันนี้ตอนนี้เลย พี่เขาบอกว่าที่นั่งเต็มแล้ว อ่ะ ต่อไปโทรหาใครอีก
ศูนย์เบอร์ที่มอนอ ปวดจะปวด อันเนี้ยน่าจะมี แต่ว่าไปขึ้นที่ไหน
<laughs> นั่นแหละ ตอนนี้อยู่ที่สถานีรังสิต
นี่ก็ไม่ทำงานแล้วมั้ง โอ้สามทุ่มไม่รับลูกค้าแล้วกูว่าน่าจะมีรับจาก จากนู่นอ่ะ ขนส่งอ่ะ แต่ว่าจะเต็มหรือยัง
ตอนที่เรา
ไม่พับหรอมั้ง
ที่มันเรามารถตู้ที่กลับจากพิโลกมานี่เราลงที่ไหนรังสิตไหมคะ
ก็ไม่เราลงที่นู่นไงสถานีอะไรนะ รถทัวร์ เราไม่ได้ลง โอ้ ตายจริงปะเนี่ย
อ้าว
ไอ้เหี้ย
กูก็หมดพลังแล้วเหมือนกัน กูอยู่บนทางด่วนประมาณยี่สิบเอ็ดปีอะ ครึ่งชีวิตกูอยู่บนทางด่วนมาละ อ่า
นี่นะกูไม่ไปคนเดียวอะ
อืม
กูไม่ขึ้นจากนู่นมาคนเดียวอะ
เออ ตอนแรกกูก็นึกว่ากูทันพ่อพ่อกูบอกว่าโอ้ยรถมันไม่ติดหรอกแท็กซี่ไปแป๊บเดียวสรุปกูแท็กซี่กูอ่วมเลย โอเค อันนี้เราก็เสร็จสิ้นภารกิจจบทริปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า บ๊ายบาย
คนเดียว